สวัสดีครับพี่น้อง
อืมบ่เป็นที่กิโล
ลงเกี่ยวข้าวต่อแล้วกินข้าวเสร็จแล้วนะคะขอบคุณคุณอานะคะทำกับข้าวลงมาให้วันนี้
น้อย กินข้าว กินข้าวป้อนมาหานำซานมนี่แม่ลูกอ่อนนี่
กินข้าวเด้อพี่น้องอื้อ
เป๊ปซี่มาดูอะไรอีก
ญาติน้องแป๊บซี่
เพราะมันบ่ได้เลือกกินเป๊ปซี่ มันผ่าเป็นโหลด
พี่น้องกินข้าวด้วยจ้า
ตำบักถั่วปิ้งเขียด
นี่มันเขาเป็นไปไหนบ่
ขัวแมงสะดิ้ง
แมงสลิงนั่นต้องกินกับตำบักหุ่ง มันเขาบ่ได้กินกับข้าว มันเป็นกับแกล้มอันนี้นะ
กินเล่น
ต้องใส่หัวเชียงไข่นำ
อืม
ซอยหัวเชียงไข่อันนี้
ใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดฝอยๆ
ลงเกี่ยวข้าวต่อแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีกไร่ใหญ่ไร่สุดท้าย
บางน้อยว่า ถ้ามึงจะกินบ่อน
นาเทน
ไอ้ ปิโป้บ่มันว่าน้ำหมกไร กินบ่ยาบ่
โอ้ยว่าจั่งยายก็แล้ว
แล้วมึงบ่กินยามึงบ่ไปเที่ยวส่งเงินนะบ่ไปมันว่ะ
ลาเพิ่นหิวจุมานี่ว่าหยังคือบ่ฟังเลย
อืม บ่เพิ่มเป็นห่วย
ลงเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง เสียงหยัง
บ่ใครบ่ เยี่ยมบ่ใครเออ ใครตัดข่าวอีกวะ
แม่น
เออมันได้ตัดเนาะมันมันแล้วนี่ดำนะมีแต่หมัด หมัดแต่
เสียงหยังวะ
เสือ พี่มอ
แล้วไร่สุดท้ายนาอาเทนพี่น้องเอ๋ย
วันอาทิตย์น่ะงานซานุมานบ่แม่นบ่
ไม่ใหญ่มัน
งานซานุมานไดวันอาทิตย์
สิบสามสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม เออ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
วันนี้ก็วันที่เก้า
แม่นอีหลี
ที่สิบหาวันที่ยี่สิบสองหนุมานแต่สิบสามสิบสี่ก็เฮือนหินต่อ วงดนตรีเขาลงเนาะ
อืมมึงใช่เขาแก่ตู้ไปจะไปจังไง มันเป็นพอมีบ่
พอมีบ่ไปไสวะ
เต็มเลย
ยังบ่ได้ลงไปเบิ่งเลยอันเขียวคักบ่จัก ได้เกี่ยวเบิดแล้วบ่คุณอ้าว ยามมาแล้วจั่งสิมาหิ้วเอา
กินแต่แม่ข่าวนะแม่ เรื่องกันมา
<coughs>
นี่นี่อ่ะอ่ะ แล้วน้องมึงกินไปป่า
บ่ออกมาน้อยเล่นขี้ตมพี่น้อง <laughs> เช้านี้ คุณน้าเอาไปทำอะไรคะ เมื่อกี้เสียงอะไร น้ำเยอะไหม ปล่อยน้ำไม่ตกน้ำน่าจะเยอะอยู่ สู้ๆสู้ๆทีมงาน
งานจี้ไม่แกะได้บ่นี่
ลองว่าลอง
กินไป โอ้โห
ป้าดอีแม่ได้กระเป๋าโดเรมอนยังใหม่พัวกินนะแม่พูด
สบายดีป่ะลูก
โอ้ยไปกูสิสะอ่อนช้อนชายมึงนี่ล่าง กินมันก็กินไปกลัว ผักกระแยงนะคุณอาดูผักกระแยงนะ
เต็มร้อย แกง อ้วนแกงรักก็อ้วนเงินกัน
ป้าที่น้องให้บักใหญ่ พายเนาะ ให้สุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ยสิเล่เอาช่วงบ่ายหรือสิเล่เอาช่วงเช้า ฮะ แล้วช่วงเช้าหรือสิแล้วช่วงบ่าย
บ่เลี้ยว แต่จะส่งเลี้ยง
เออข้าเมืองเที่ยวจะขับไปขี่นะบ่แล้วลูกอ้วนเอ้ย
ยังก็
ตามนั่นแล้ว
ไม่ได้ยิน จะต้องว่าวใหม่เขาไม่ได้ยิน
ครูรับตับใหม่มึง
บ่จะจะว่ายังเขาฟังบ่ทัน
นั่น ไปกลัวได้ไปได้ยินคัก มึงตะแหล
ตอนนี้ป่าบอกกับเขาว่าพี่แล้วฟังบ่ทันมันหนู เข้าใจอยู่เนาะ น่ะ กูยังบ่เข้าใจ บ่ได้ฟังนำเฮาเกี่ยวจัง
อืม
เฮาก็เกี่ยวเฮาก็บ่ได้ฟัง
เอาเกี่ยวเกี่ยวเออเกี่ยวกวนเออเกี่ยวว่านะมึงแล้ว
มาน่ะเกี่ยวนะมือเจ้าน่ะเกี่ยวเขา
เกี่ยวข่าวบ้านบอกข้อแต่มึงนี่เอามึงเอาเกี่ยวกูไปติ
มาแม่
<laughs> แต่อย่าเยอะเอาเกี่ยวกูไปเอาข้ากมึง
มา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 
โอ้ยปันบ่เบิ่งเกี่ยวนี่
ดึงเนี่ยได้กับเขาดึงสุดสุดได้กับเขา
ไว้ไว้เอาตัวมันเข่าไปเกี่ยวไว้ไว้แน่
โอ้โหจะคงลงมือ
เกี่ยวบบาบบาบเข่าไปหั่น อันนี้เกี่ยวเข่าคนเห็ด
เธอแกฉันตัวเด่นฉันเก่งอยู่
ชื่ออิหยังนี่
เอ๊ะอันนี้ ปักตีนกู
พี่น้องผักขะแยงหั่นนะ
ปักตีนนับหรอก
งามมาดิ
เกี่ยวตัวนี้ดีเกี่ยวเกี่ยวตัวนั้นเลย
เกี่ยวเบิดเลยนี่เนาะบ่ได้จงเลยเนาะ อ้าปีนี้งามมารีพายนี่ ปีก่อนยังบ่ได้งามส่ำนี้ ปีนี้งามมารีอ่ะ
บ่ถอดเกือบบ่ได้ให้ได้ล่ม
บ่
อืม ถอดสายเกือบขาดเด้อ
สู้ๆได้ไหมเด้อ
แล้วติดบาทนะออกเนี่ยเอ้ย ไอ้นี่ว่าบ่เบิด ถูกกว่าอยู่นี่
หลังเกี่ยว หลังกินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ลงเกี่ยวข้าวเนาะ
ที่เขาเช่าตอนสิบโมง
ก่อนขึ้น บ่แล้วบ่ขึ้นเด้อมื้อนี้เนาะ
แม่น
บ่แล้วบ่ต้องถึง มันก็ตายไปเลย
แต่ยังเขากินแล้วเลย
โอ้ยมันก็บอกพอตาย พอพิษบ่พิษ
ตายกูก็สิเอาไปเผาดอกอ้วนเอ้ย บ่เผากูก็สิฝัง
ขาวดำ
บ่ฝังกูก็สิโยนลงห้วย
บ่เขาเขาเขาเว้าผิด เขาเว้าผิด เขาว่ามันก็บ่แล้วดอกเขาสิเว้า
กูบ่ปล่อยให้มันเหม็นใกล้เรือนดอก
โอ้ยขนาดทงหนึ่งมันก็ยังเละออกมา
โอ้ย
อิหยังของมึงก็เดี๋ยวนี้
บ้านจะบ่เก็บไว้เฮ็ดปลาแดก
<laughs> บ้านพ่อมึง
ยานว่าบ้านจะบ่เก็บเก็บไว้เฮ็ดปลาแดก
บ้านพ่อมึงเก็บไว้เฮ็ดปลาแดก <laughs>
ยานว่าเก็บไว้เฮ็ดปลาแดกแกงหน่อไม้เขาดอก แซ่บได้สิแกงหน่อไม้นี่มันติจ้วย
แซ่บไปโลด กูบ่สะออนดอก
เกียวเสียบ พี่น้อยบ่ให้เว้าลงเลย คัก
กระเทียมอ่ะ
ใช่
มึงบ่ได้ลงบ้านย่างบ่อ้วน
ไม่ได้เลย
<laughs> กูเมือบ้านกูเห็นย่ามึงเอิ้นใส่มากินข้าวเด้อ เพิ่นเอิ้นใส่น้องสาวเพิ่น <laughs> จักเพิ่นกินข้าวกับหยังกูบ่ได้ถาม
ต้มเลยปะต้มค่ะ
บ้านนะบ้านอาจารย์นะ
เออ กูเมือบ้านนั่นแหละ พนัจารนั่นแหละ
เมื่อย
จักเพิ่นมาอิหยังแหละ
บ้าว่าเราบ่ได้อันนั้นเราอยู่บ้านอาจารย์
บ่
ไม่สิหูตัว
เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมา
เข้าไปสิไปไง
อย่ามาไปหาตึกปูตึกปลาบ้านพ่อ
โอ้ย ไม่ได้ อยู่น้ำหน้าหน่อย
<laughs>
นอกจากเขาจะไปเล่นเท่านั้นกันเขาไป มนุษย์เกี่ยวเขาบุเบิด
พ่อมันน่ะเป็นหลานชายหนูพี่น้องเอ้ย ลูกเอื้อย คล้ายๆแบบหนูกับคุณอาวนี่แหละ หนูก็เป็นหลานคุณอาว หนูก็ลูกอ้ายคุณอาวซี้นะ เออ อันนี้คล้ายๆกันเลย
อืมครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่หนูนั่น แต่หนูน่ะเป็นหลานคุณอา อันมันน่ะเป็นเหลนอันนั้น ใช้คำว่าเหลน <laughs> พ่อมันน่ะเป็นหลาน
เนาะ
เออ คล้ายๆหนูนี่แหละ หนู อันคล้ายๆหนูแหละ หนูไปได้ลูกอันนั้นก็เอิ้นคุณอาว เอิ้นปู่ เอิ้นย่าซี้นะ เออ
เกี่ยวเขาแล้วเป็นไปขี่เป็ดไปอยู่กันหนูเป็ดไปไปดึกบ่
อันนี้ก็ คือกันคล้ายๆกันเลย
เลือดไปบ่ เอาเป็ดตัวไปดึกเนาะไปข้าวเยอะนะ เดี๋ยวข้าวเยอะแน่นอนหลัง
มืออื่นมาฮื้อเลย
เดี๋ยวจะพาไปแล้วมัน
อืม ปีนี้งามอยู่เนาะคุณอาว
ครับเนี่ยสวยอยู่
สวยอยู่ปีกายนี่ยังบ่ได้งามขนาดนี้
วันใด วันศุกร์ โล
ถือว่าโอเคอยู่นะ
วันที่
โหดำนี่จักมื้อมื้อยามเช้าบ่ฮะแล้วยามเช้าหรือยามบ่ายวะ
ไปน้ำ วันศุกร์เขาจังได้ไป
แล้วยามเช้าบ่วะ
ก็ดำตอนเช้าดำตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ดำตอนเช้าค่ะ
เออเฮาน่ะบ่ยากตอน
เอาลงแต่เช้าเนาะชนทั้งพุ่นนะ
ใช่
แล้วก็กินข้าวข้างๆป่านั่นนี่
สี่ชั่วโมงกับประมาณ เก้าโมง กำไรสดนะสำคัญไล่สดนั่นแหละ คือเฮาก็บ่ได้ไล่สดแต่เว้นเนาะ
นาเทนหายสุดท้ายได้พี่น้องเอ้ย พลสิมากับฟ้ามาเกี่ยวเด้อนี่
โอ้
เวลาเฮาปิด
ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
โอ้ยมันก็เกี่ยวข้าวนี่
ใกล้เสร็จแล้วนะอืม
ยังไม่ทันเด้อ
เหลือแต่คนนะบัดนี้
ไม่ได้มันก็เกี่ยวข้าวนี่มันมีน้ำ
ง่า
ในน้ำมีปลาในน้ำมี
โพมันก็ไปหยุดแจ้พุ่นมึงเห็นบ่แจ้น่ะนะมึงเห็นอยู่บ่
เจ้ามีหยังอ่ะ
มึงอยากลงน้ำขนาดมันก็ลงไปแจ้ผู้ ผู้จังแจ้พุ่น
คุณจะว่าเห็นหยัง
อ้าว ไปกูบอกเพราะว่าบ่ให้กูเว้าบักอันนี้
เจ้าของน่ะเป็นตามีเนาะแถวว่างหัวเนาะว่า
ทั้งแจ้พุ่นจะบ่มีน้ำ
ในสะพานนั่น ในในครัวนั่นไปหากิน
ไปสองคนเขาเนาะ รถแต่งไปจอด
โอเคพี่น้องเก็บบรรยากาศสมิลงเกี่ยวข่าวก่อน
หัวเอาก็
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคลิปหน้าพอกันคือเก้า
ระวัง ทำยังเขาก็เอาดอก
โอ้ยน้ำสำลายแท้เนาะ แม่น้ำสำลายแท้
น้ำเยอะจังเลย กูตกแล้วว่าอย่างอื่นในนี้เนาะ
โอ้อันนี้ห้องไฟวางนี่
เฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วนยังไงนะ หัวสะกอกอยู่เลย
อ้วนหมากมันจุ่มอ้วนหมากมันจุ่มน้ำอ้วน
หัวสะกอกอยู่นั่น อ้วน
นี่
ยัง
ดีเย็นอยู่ดิน่ะ
ยัง
งูป่า มันลงอยู่
หมากมันจุ่มนะให้ยุ
ตกใจไปกูเนี่ยกูปีง
งูป่า
ผมมีดอก
เออหมากมันจุ่มเออโอเค
เกียร์อย่างเดียว
มัน งูป่าตัวอะไร
ปีงกูก็จะขึ้นไว้ไปยังเลย
เอ้ยอ้วนนี่
นั่นก็เกี่ยวเป็นกามก็ได้แม่หนูว่า
นั่นน่ะ มันหมดลงอยู่
ถ้าบ่มีบ่อนว่างก็เกี่ยวเป็นกามว่างเอา
เดี๋ยวพี่จำบอก
เห็นลักษณะมันหน้ามเด้
พี่จำมันก็สิว่างบ่ได้ดอกตะเฟืองน้อยๆ
เขาสิบ่ใครกว่าเขาเกี่ยวเป็นพรบ่
ปีงออกได้ยังไงน้ำ
เป้งในนั้นเป้งบ่ตกบักอันนี้มันน้องจุกโลกน้องหมอกระทะ
น้องบอกกัน ดูบอกมาจับมาดูเนาะ เอาที่จุ่มมาจุ่ม
มันเป็นเวิ้งอยู่กลางมันสิเป้งแนวใดมันบ่มีบ่อนเป้งไป
เอากระทะทองแดงมา นี่ลง กินได้อย่างกินอย่างลง
เดี๋ยวพี่น้องเก็บบรรยากาศสนิเดอร์ลงเกี่ยวข้าวก่อน
โน่ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาหนู
หาสิเกี่ยวเป็นหนาเป็นหนาไปทางพุ่นแหละ
บ่